ในการประชุมสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวานนี้ค่ะได้มีการเสนอญัตติด่วนเรื่องแนวทางป้องกันแก้ไขช่วยเหลือเยียวยาเพื่อเป็นข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาลให้มีมาตรการป้องกันและสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรได้แถลงเหตุผลถึงการเยียวยาว่าเป็นประเด็นที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าสาเหตุของอุบัติเหตุ สวนัดกันแต่งชุดดำนะคะซึ่งในที่ประชุมยังได้ขึ้นข้อความแสดงความเสียใจและความอาลัย สวบางท่านอภิปรายตั้งคำถามถึงความกังวลในมาตรฐานความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือในการตรวจสอบใบอนุญาตค่ะ
วันนี้อุปกรณ์ความปลอดภัยที่อยู่ในรถนักเรียน ในรถขนส่งสาธารณะเช่นค้อนทุบกระจกประตูฉุกเฉินถังดับเพลิงชุดผจญเพลิง เพียงพอหรือเปล่า ขั้นตอนความปลอดภัยอย่างเช่นการปฏิบัติตนเมื่อจะ ใช้รถที่เป็นรถขนส่งเราได้มี อธิบายทุกครั้งก่อนออกรถหรือไม่ ดิฉันขอเสนอให้ยกเลิก รถขนส่งสาธารณะที่มีการติดตั้งถังแก๊สไว้เพราะกระทบกับบุคคลทั่วไป อีกทั้งขอเสนอให้มีควรมีการติดตั้งสติกเกอร์ที่เห็นได้ชัดเจนจากภายนอกรถว่ารถขนส่งสาธารณะคันนั้น ใช้แก๊ส หรือไม่เพื่อผู้บริโภคประชาชนจะได้ตัดสินใจได้ว่าเราจะขึ้นไปหรือเราจะไม่ขึ้น รวมถึงควรจะมีการติดตั้งระบบตัดไฟอัตโนมัติด้วยสารเคมีในรถขนส่งสาธารณะรวมถึงมองไปถึงรถไฟฟ้าในอนาคตด้วย
สวบางท่านเทียบเคียงความรับผิดชอบกับกรณีเรือโดยสารล่มในเกาหลีใต้ค่ะที่อ้างว่าเป็นเหตุที่ทำให้ทั้งนายกและประธานาธิบดีในสมัยนั้นต้องลาออกจากตำแหน่ง ควรจะถูกหยิบมาเป็นบรรทัดฐานโดยได้เรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอธิบดีกรมการขนส่งทางบกต้องลาออกค่ะ
ผมเรียนเลยครับ รัฐมนตรีคมนาคมท่านต้องลาออก อธิบดีกรมขนส่งทางบกท่านต้องลาออก ท่านทำให้ได้สิครับสร้างบรรทัดฐานให้กับพี่น้องคนไทย แต่ผมไม่รู้ท่านคิดยังไงแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เคยทำ และที่ผ่านมาก็ไม่เคยและเดี๋ยวผมเหมือนที่ผมเกริ่นตอนต้นเดี๋ยว พี เอ็ม สองจุดห้า มาน้ำท่วมท่านก็เอาเรื่องนี้ ก็เป็นประเด็นไปแล้วก็ลืมลืมกันไป
ท่าน วันชัยท่านสรุปแล้วยังครับ
ครับ ส่วนนี้ผมก็ ขอ กราบถึงผู้บริหารในรัฐบาลว่าอย่าให้มันเกิดมาอีกเลยครับ
และหลังการประชุมวุฒิสภานะคะก็กรรมาธิการคมนาคมก็ได้เชิญกรมการขนส่งทางบกและอีกหลายหน่วยงานให้เข้ามาชี้แจงค่ะมีการไล่เรียงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประธานกรรมาธิการได้ซักถามถึงการเปลี่ยนประเภทเชื้อเพลิงของรถคันที่เกิดเหตุจากดีเซลไปเป็น ซี เอ็น จี ก่อนหรือหลังการเปลี่ยนแปลงการจดทะเบียนค่ะและอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันเมื่อมีการตรวจสอบพบว่าเพลาของรถหักถูกตั้งคำถามถึงการแบกน้ำหนักมากเกินไปหรือไม่โดยเฉพาะกับจำนวนถัง ที่พบว่าถังเชื้อเพลิงมีมากกว่าการขอจดทะเบียน หก ถังค่ะ
คือจากจากวัตถุพยานจากตัวรถเนาะเราเราพบว่ามี เราเราพบว่าเพลาหักนะครับแต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างที่พนักงานสอบสวนทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่ครับ
การที่เพลาหักเนี่ยมันเป็นเพราะว่าบรรทุกถังเกิน
ก็น่าจะมาจากน้ำหนักที่บรรทุกน่าจะน่าน่าจะครับ
เบื้องต้นน่าจะเป็นสาเหตุเบื้องต้นใช่ไหมคะที่เป็น
ก็เดี๋ยวเราขอให้รอทางตำรวจดีกว่าครับทางพิสูจน์หลักฐานที่เขาไปดูนะครับ ก็ร่วมกับทาง
ตัว
กรมการขนส่งทางบกอยู่แล้วครับ
ตัวท่อที่หลุดออกก่อนที่จะมีการเกิดอุบัติเหตุนะครับมันหลุดออกมานานยังครับแต่อันนี้ผลการสอบสวนเบื้องต้น
ยังยังผลการ สอบสวนยังไม่ออกครับ นะครับแต่ตอนนี้ตอนนี้คือทางพิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วล่ะนะครับตรวจสอบรถทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ
เอาเป็นภาพรวมกันเลยว่าการขับเคลื่อนมันจะเป็นยังไงหน่วยงานไหนมีความเกี่ยวข้องอย่างมูลนิธิควรต้องเข้ามาช่วยเรานะกรมต้องมาช่วยเราส่งตัวแทนมาสมาคมผู้ประกอบการต้องมาช่วยเราส่งตัวแทนมาเราจะได้คุยกันเป็นภาพรวมไปเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าเกิดเหตุก็เรียกคนนู้นมาทีคนนี้มาที วันนี้เราจะไม่โทษกัน นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบถึงเรื่องเหล่านั้นในกรณีที่ทางท่านรองอธิบดีก็รับปากผมว่าในกรณีการตรวจสภาพถ้าเป็นการตรวจทิพย์ ก็คงต้องมีบทลงโทษกับ ผู้รับผิดชอบไป
ผลในทางอาญาย่อมมีผลผูกพันต่อการชดเชยเยียวยาความเสียหายในทางแพ่งซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าหลังจากผ่านพ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบก็จะหารือถึงทิศทางในทางกฎหมายด้วยและเมื่อวานนี้ค่ะตัวคุณสุริยะรัฐมนตรีคมนาคมไปที่ทำเนียบค่ะไปร่วมการประชุมซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้เชิญหลากหลายหน่วยงานมาหารือกันเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยทางถนนนายกก็เปรยว่ามันมีกฎหมายบางฉบับที่เก่าแก่ไม่ทันสมัยแต่นี่คือส่วนหนึ่งของสามประเด็นหลักค่ะที่จะต้องหารือหลังเกิดโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นการป้องกันเหตุซ้ำรอยมาตรการในการดูแลกิจกรรมและข้อกฎหมายต่างๆรวมไปถึงอีกเรื่องสำคัญหนึ่งก็คือเรื่องของการต้อนรับนายชองทอตค่ะคุณชองทอตเป็นทูตพิเศษด้านความปลอดภัยทางท้องถนนของ ยู เอ็น มีกำหนดที่จะมาไทย หนึ่งถึงหก พฤศจิกายนนี้ท่าทีของเขาสำคัญนะคะพอไปดูในแพลตฟอร์ม X ที่คุณทอตได้โพสต์เอาไว้เมื่อ หก วันก่อนก็ระบุว่าก่อนที่เขาจะมาที่ประเทศไทยเพื่อปฏิบัติภารกิจในอีก สาม สัปดาห์ข้างหน้าก็เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหม่บนถนนนอกเมืองหลวงของประเทศไทย มีเด็กเสียชีวิตมากกว่า ยี่สิบ คน คุณทอดระบุว่าอุบัติเหตุทางถนนเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กและเยาวชนทั่วโลกจำเป็นที่จะต้องหยุดการสังหารหมู่ดังกล่าวค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์ได้ออกแถลงการเรื่องผู้ป่วยเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีเป็นฉบับที่ หก ค่ะพบว่าอาการบาดแผลไฟไหม้ทั้งหมดดีขึ้นตอบสนองต่อการรักษาไม่พบการติดเชื้อไม่มีปัญหาข้อยึดติดสามารถใช้งานมือและแขนทั้งสองข้างได้ปกติผลการประเมินด้านจิตใจอารมณ์คงที่ผ่อนคลายมากขึ้นนอนหลับได้โดยรวมผลการรักษาเป็นที่น่าพอใจ แต่ในขณะที่เด็กอีกสองคนค่ะเด็กหญิงวัยเก้าปีและเจ็ดปีที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติทางโรงพยาบาลได้ชี้แจงแนวทางการรักษาออกมาเมื่อวานนี้ทั้งคู่ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะต้องรักษาอาการบาดแผลจากไฟไหม้เด็กวัยสิบ วัยเจ็ดปีนะคะมีระดับความรุนแรงของแผลไฟไหม้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ และน้องวัยเก้าปีความรุนแรงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งคู่ต้องรับยาแก้ปวดและยานอนหลับอย่างต่อเนื่อง ต้องใช้อุปกรณ์บีบคลายขาทั้งสองข้างเพื่อป้องกันลิ่มเลือดในหลอดดำอุดตัน ยังคงต้องรักษาเกี่ยวกับดวงตาค่ะน้องวัยเจ็ดปีจะได้รับการตัดแต่งหนังตายในวันพุธนี้ส่วนน้องวัยเก้าปีวันนี้เริ่มพบภาวะไข้สูงสงสัยภาวะติดเชื้อเริ่มต้นต้องปรับยาและอุปกรณ์อาการทางตาเริ่มหลับลืมตาได้ดีขึ้นนะคะเห็นกระจกตาส่วนบนใสขึ้นซึ่งทั้งสองคนทั้งสามคนยังคงต้องส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์และครอบครัวอย่างมากในเวลานี้ค่ะ